สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PreReview นะครับจะมาสอนวิธีการลงไลน์2เครื่องนะครับระหว่างเครื่องนี้สมมุติเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องหลักนะครับผมแล้วเครื่องนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่เราใช้โทรศัพท์มือถือผมจะสอนวิธีการติดตั้งไลน์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับในการใช้ไลน์2เครื่องใน1 ID นะครับสมมติผมเอาเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักครับเช่น ผมเอาเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักนะครับนี่เครื่องนี้เป็นเครื่องหลักนะ แล้วผมจะเอาไลน์ผมเข้าไลน์นี้เข้าอีกเครื่องหนึ่งนะครับโดยวิธีการนะครับดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมเราเข้าไปที่แอป ของ Google ครับ เข้าไป Google Chrome นะครับนี่เห็นไหมครับผม เอาใหม่นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผม เข้าไป Google Chrome ครับเข้าเสร็จพิมพ์ว่า Line Lite ครับ TE ปึ๊บ เห็นไหมครับจะเห็นลิงก์ไหมครับคลิกอันแรกเลยก็ได้นะครับลิงก์เห็นไหมครับลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกลิงก์อันแรกเลยนะครับ
ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายน้อย
ค้นหาใน Google นะครับว่า Line Lite นะครับแล้วก็คลิกลิงก์เลยนะครับ
มีความคับแค้นมาก
หลังจากนั้นก็เลื่อนหาครับ
ควรกระทำกุศล ควรประพฤติ
หาคำว่าดาวน์โหลดครับตรงนี้
เกิดมาแล้วจะไม่ตาย
รอสักครู่นะครับนี่ครับมันจะเด้งขึ้นมาแล้วครับนี่ Line Lite เวอร์ชันอะไรแล้วก็กดตกลงครับ กดเสร็จ ก็ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ APK ให้นะครับ อยู่ในลิงก์ Google เลยครับผม
มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก
หลังจากนั้นก็กดติดตั้งครับ
ควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี เมื่อฝนตกหนักหาเม็ด ฟองน้ำย่อม
เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมหลังจากนั้นนะครับก็
ชีวิตของมนุษย์
เสร็จแล้วครับ
เปรียบเหมือน
เราจะได้แอปมาแล้วครับผมเห็นไหมครับแอป Line Lite ครับหลังจากนั้นครับเราเข้าแอป Line Lite เลยนะครับ
ไม่ตั้ง
รอสักครู่นะครับอย่าลืมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับหลังจากนั้นมันจะบอกว่าให้เริ่มคือให้เรากรอก เบอร์โทรหรือสมัครใหม่นั่นเองครับดังนั้นเราปฏิเสธก่อนครับ ผมสอนวิธีการให้เครื่องนี้เป็นเครื่องหลักแล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องที่2นะครับโดยการอะไรครับเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลหรือ QR Code นะครับ เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นถ้าเรามีอีเมลเราก็ล็อกอินผ่าน Line Lite ได้เลยครับ เหมือนล็อกอินในคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับผม แล้วก็ไม่จำกัดนะครับ เราสามารถใช้เครื่องเราล็อกอินผ่าน iPad อีกก็ได้ครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็เข้าไปที่เข้าสู่ระบบด้วย QR code นะครับ พอเราได้ QR code เสร็จแล้วนะครับ เราเอาเครื่องหลักเรานะครับ เข้าไปที่ LINE ธรรมดาเลยครับผม นี่นะครับ LINE ธรรมดาของเครื่องหลักเรานะครับ นี่ LINE ธรรมดานะครับ หลังจากนั้นก็ นี่ครับ ไปที่เห็นนะครับ จะมีเมนู ของคำว่า QR code ครับ อยู่ตรงค้นหาเห็นไหมครับ นี่เป็นเหมือนสแกน QR code นั่นแหละครับ เราก็กดเลยครับ1ครั้ง กด1ครั้งเสร็จอนุญาตครับ อนุญาตเสร็จเราได้ QR code แล้วเราก็ สแกนเลยครับผม ผมจะสแกนเลยนะครับ
ชีวิต
สแกน QR code เห็นไหมครับ พอสแกนเสร็จมันก็จะขึ้นมา คุณต้องการเข้าสู่ระบบหรือไม่ โปรดแตะเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าสู่อุปกรณ์อื่น กดเข้าสู่ระบบนะครับ พอผมกดเข้าสู่ระบบอื่นแล้ว ดูนะครับ ดูนะครับ ดู ครับผม ดูนะครับ สมมติ ผมกดเข้าสู่ระบบอื่นแล้วใช่ไหมครับ กด1ครั้งตรงเครื่องหลักนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะให้เรากรอกรหัสยืนยัน แล้วก็กดกรอกไปเลยครับว่า
ยังต้องไปสู่
เครื่องสำรองเราจะขึ้นรหัสนะครับ เราก็กรอก
เธอ
2821 กดยืนยัน
มาแล้ว
ตกลงเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้น
รู้ก่อน
มันก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม นี่ เห็นไหมครับ
ต้องเป็น
Line Lite เครื่องนี้เข้าได้ปกตินะครับ นี่
หรือจะอยู่เกินไม่ได้
นะครับผม เป็นลายเดียวกันนะครับ
การทดสอบมนุษย์ทั้งหลาย
เป็นลายเดียวกันเลยครับ นี่ครับ ชื่อเหมือนกันครับ ชื่อเหมือนกัน อันนี้ก็ชื่อเหมือนกันครับ นี่ เป็นลายเดียวกันครับ ไม่ต้องแปลกใจ นะครับ เป็นลายเดียวกัน โอเคนะครับ
จะไม่มาแห่ง
สำหรับวันนี้นะครับ ผมสอนก็ไม่ยากนะครับ ผมการลงไลน์1 ID 2 เครื่องใน Android นะครับ ย้ำว่าโหลดไลน์ได้ตอนนี้ ได้เฉพาะใน Android นะครับ iOS ไม่สามารถทำได้นะครับในการลง Line Lite เพราะว่าใน App Store ไม่มี Line Lite ครับ แต่ใน Android เราสามารถโหลดไฟล์ APK มาลงในเครื่องได้นะครับผม แต่ในกรณีหนึ่งคือสมมติเราใช้ iOS เป็นเครื่องหลัก แต่เราใช้ Android เป็นเครื่องสำรอง เราก็สามารถใช้วิธีนี้ในการสแกน ได้เหมือนกันนะครับ ในการใช้อีกเครื่องหนึ่งนะครับผม และสามารถล็อกอินได้บนเครื่อง
ร่างกายนี้ฉันใด
โน้ตบุ๊ก พวกคอมพิวเตอร์ PC หรือ iPad สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ
ร่างกายฉัน ก็ ร่างกายของท่าน
แท็บเล็ตก็เหมือนกันครับ ใช้งานเหมือนกัน
นี้ก็
แบบนี้ครับ เฉพาะแท็บเล็ต Android นะครับ
ร่างกายของ
ใช้งานได้เหมือนกันครับ แค่ลง Line Lite นะครับผมในการใช้งานนะครับ
เป็นการ
สำหรับวันนี้นะครับ PreReview ขอขอบคุณนะครับ
แม้ท่านพิจารณาร่างกาย
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์
อย่างนี้
กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ไม่ ร่างกาย กลางคืน